ช่วงนี้ก็มีการขอความร่วมมือนะครับงดเคลื่อนย้ายสัตว์ข้ามจังหวัดนะครับ สำหรับบางท่านก็จะเอา ตามตลาดเวียดนามก็ยังซื้ออยู่นายทุนรายใหญ่เขาก็ยังซื้ออยู่นะครับ การเอ่อเอกสารเขาชัดเจนนะครับจำนวนชัดเจนนะครับการตรวจสอบคุมเข้มก็นะครับ มีการตรวจสอบคุมเข้มนะครับ อย่างชัดเจนนะครับการจำกัดนะครับจำนวน นะครับให้น้อยลงนะครับเพื่อ ง่ายแล้วก็สะดวกต่อการควบคุมนะครับ พื้นที่นะครับ ที่อยู่ที่ไม่ได้มีการระบาดแล้วก็ สัตว์ที่นะครับมีการตรวจสอบกันแล้วนะครับว่า ซื้อขายนะครับที่ตลาดแล้วก็ เช็คแล้วนะครับว่าไม่มีโรคระบาดก็ ขนออกนะครับนอกพื้นที่นะครับขนออกนอกพื้นที่การตรวจสอบก็จะง่ายขึ้นนะครับสำหรับบางท่านนะครับ นะครับ การขอความร่วมมือเพื่อ จำกัด จำนวนนะครับแล้วก็ตีวงให้แคบลงในการตรวจสอบนะครับเพื่อทำ ข้อมูลให้ชัดเจนเพิ่มขึ้นนะครับชัดเจนมากขึ้นว่ามีการจ่ายออกนะครับมีการทำเอกสารนะครับลงบันทึกนะครับว่า มีจำนวนที่จ่ายออกไปเท่าไหร่นะครับมีการเคลื่อนย้ายโยกย้ายนะครับนะครับ เพื่อ นะครับสืบค้น นะครับ เช็คย้อนหลังได้นะครับ นะครับอย่างชัดเจนนะครับถึงจำนวนการ โยกย้ายหรือว่าการเคลื่อนย้ายสัตว์เนี่ยนะครับมันง่ายต่อการควบคุมโรคนะครับ นะครับ นะต้องเข้าใจร่วมกันอย่างนี้นะครับพวก นะครับบางคนรายย่อยๆนะครับพวก มีก็มีนะครับพวกมักง่ายก็มีนะครับแอบขนแอบอะไรเนี่ยนะครับก็ต้องช่วยกันเป็นหูเป็นตานะครับช่วยกันดูแลนะครับบางคนก็บอกว่าเนี่ยเอื้อแต่นายทุนรายใหญ่หรือเปล่าทำไมรถใหญ่ๆเขาไปได้ทำไมรถเล็กๆต้องห้ามอะไรแบบงานนี้นะครับ นะครับ เบื้องต้นก็คือเพื่อจำกัด จำกัดจำนวนให้แคบลงจำกัดตีวงให้แคบลงแล้วก็ทำเอกสารให้ชัดเจนมากขึ้นนะครับ รถ คันใหญ่ๆนะครับรถคันใหญ่ๆเขาต้องทำเอกสารชัดเจนนะ บางคนขน ตัวสองตัวก็นะครับ นะซื้อขายยังทำใบซื้อขายก็ยังไม่ยอมทำเลยบางคนนะอันนี้พูดถึงบางคนนะนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็นะครับ นะครับ ต้องเห็นใจซึ่งกันและกันนะครับนะครับความ มักง่ายหรือว่าความเห็นแก่ตัวของนะครับบางคนนะครับก็จะทำให้คนส่วนใหญ่นะครับคนส่วนใหญ่ได้รับความเดือดร้อนนะครับ นะครับไม่ได้นะครับไม่ได้ เอ่อเอื้อนายทุนหรือว่าเอื้อแต่พวกนายทุนใหญ่ๆนะแต่ว่า การเคลื่อนย้ายจำนวนมากนั้นเขามีตัวเลขแล้วมีเอกสารชัดเจนนะครับการสืบค้นนะครับการสืบค้น มันก็นะครับ ชัดเจนนะครับ มากขึ้นนะ นะครับถ้าคุณอยากจะขนตัวสองตัวคุณก็ขนได้นะครับคุณก็ไปทำเอกสารให้มันนะครับทำใบเคลื่อนย้ายนะครับทำใบเคลื่อนย้ายทำเอกสารให้มันชัดเจนนะครับ นะทุกวันนี้ก็ยังก็ก็ยังมีการขนอยู่อยู่นะครับก็ยังมีการเคลื่อนย้ายขนกันอยู่นะครับแต่ว่าเอกสารเขาชัดเจนนะครับนะครับ สำหรับที่ขอความร่วมมือไปก็คือ นะครับบางคนที่นะครับ ไม่ได้มีข้อมูลหรือว่านะครับไม่ได้มีเอกสารแต่ว่านะครับทำการเคลื่อนย้ายไปนะครับมันมันมันทำให้สืบค้นไม่ได้แล้วก็การเฝ้าระวังโรคติดต่อนะครับการเฝ้าระวังควบคุมโรคมันทำได้ยากนะครับนะก็เลยมีการขอความร่วมมือไปนะครับ ก็ต้องทำความเข้าใจร่วมกันอย่างนี้นะครับ นะครับ พ่อแม่พี่น้องพ่อค้าแม่ค้ารายย่อยจะได้เข้าใจร่วมกันนะครับ ถ้าพื้นที่ในส่วนที่ เรามีการระบาดนะ คนที่เดือดร้อนก็คือพ่อค้าแม่ค้ารายย่อยแล้วก็พวกพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรนั่นแหละนะครับ นะผมไม่ได้เดือดร้อนอะไร <laughs> ผมแค่เล่าให้ฟัง <laughs> นะ นะตลาดปิด ก็ ผมก็ไม่ได้เดือดร้อน <laughs> ตลาดปิดผมก็นะตลาดนัดโคกระบือ ปิดผมก็ไปถ่ายตลาดสดนะ วัวควายห้ามขายก็ผมก็ไม่ได้ซื้อไม่ได้ขายอยู่แล้วผมก็ไม่ได้เดือดร้อนนะผมแค่เล่าให้ฟังนะ นะครับใครอยากนะครับใครดื้อก็นะครับ ใครเห็นแก่ตัวก็ ทำไปนะครับใครเห็นแก่ผลประโยชน์เล็กน้อยนะครับ ก็ทำไปนะครับ ผมไปห้ามใครไม่ได้หรอกผมแค่เล่าให้ฟังนะ <laughs> ผมแค่เล่าให้ฟังนะครับพยายามทำพยายามทำอะไรให้มันชัดเจนนะครับ สัตว์ป่วยก็อย่าเอาเข้าสนามนะครับถ้ารู้ว่ามันป่วยนะครับถ้ามันมีอาการไม่ดีก็อย่าเพิ่งเอาไปขายนะครับ ท่านเอาไปนะครับเห็นแก่กำไรร้อยสองร้อยห้าร้อยนะครับ นะทำให้ตลาดพังนะครับทำให้ตลาดพัง อันนี้ก็เล่าให้ฟังเฉยๆนะ <laughs> เล่าให้ฟังเฉยๆนะครับช่วยกันนะครับคนละไม้คนละมือนะครับสำหรับท่านที่หยุดนะครับ ฝั่งที่ ส่วนที่พื้นที่ที่นะครับมีการแพร่ระบาดนะครับ พ่อค้าแม่ค้ารายย่อยที่หยุดนะครับ หยุดยาวกันอยู่ก็ทำความสะอาดนะครับ นะครับทำความสะอาดรถนะครับช่วยลด ช่วยลด การปนเปื้อนของเชื้อโรคนะครับ จะได้ ลดการแพร่เชื้อนะครับในส่วนหนึ่งนะครับเอาช่วยๆกันนะ